ของพี่น้องประชาชนของเรา ได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อย่างในส่วนของนครพนมเองเนี่ยเราจะต้องมีเรื่องอะไรเข้ามาผลักดันเพื่อช่วยแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนคะถ้าเข้าสภาแล้ว
ส่วนมาก พี่น้องในหมู่บ้านต่างๆก็จะเดือดร้อนเรื่องยาเสพติด เรื่องยาบ้ากัญชากระท่อม เพราะลูกหลานของเราตอนนี้ไปเสพไปที่ไปกินยาบ้ากันมาก และก็ทำให้สมองเสื่อมจิตฟั่นเฟือนประสาทหลอน คิดว่าคนอื่นจะมาฆ่าตัวเอง ก็เลยต้อง จับขังคุณพ่อคุณแม่เอาสายไฟมาล้อมบ้านไว้ไม่ให้คนอื่นเข้ามา นั่นคือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผมออกจากรัฐสภาไปนี้ก็ จะไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
แล้วก็ไปที่ปปส.เพื่อ ประสานการแก้ไขปัญหาให้รวดเร็วขึ้นหรือได้ไปชี้เบาะแส แจ้งผู้ค้าผู้ขายผู้เสพ เพื่อจะได้แก้ไขให้พี่น้องประชาชนของเราได้อย่างรวดเร็วนะครับ
อย่างห่างหายไปจากสภาหลายสมัยเนี่ยค่ะเราได้มีการเตรียมตัวเพื่อทำงานร่วมกับคนรุ่นใหม่หรือว่าข้อบังคับอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ
ครับก็ได้เตรียมตัวได้ศึกษาอยู่ตลอดเวลา
เราเตรียมยังไงบ้างคะ
พร้อมที่จะทำงานกับคนรุ่นใหม่ รับฟังปัญหาหรือมีความพร้อมที่จะร่วมมือกันพัฒนาประเทศชาติได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเราได้ หายจนต่อไป เป็นนโยบายพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว คนไทยต้องไม่ยากจนต้องไม่มีหนี้สิน ต้องได้ร่ำรวยภายใน1 ปีนะครับ
แล้วอย่างในงานสภาถ้าอยากจะนั่งกรรมาธิการเนี่ยอยากดูแลในส่วนไหนอะคะ
ในส่วนตัวของผมผ่านมาหลายกระทรวงตอนเป็นเลขานุการรัฐมนตรีเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี มีความพร้อม ถ้าได้กรรมาธิการหรือได้รับผิดชอบงานด้านช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ก็ยิ่งดีมากครับ ว่าความเดือดร้อนพี่น้องในหมู่บ้านยังมีอีกมาก แม้กระทั่งเรื่องน้ำกินน้ำใช้ก็ยังขาดแคลน น้ำไม่ไหลน้ำขุ่น ซึ่งผมไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสร็จก็จะไปที่ กรมทรัพยากรน้ำบาดาล
อืม
เพื่อจะประสานงานแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้พี่น้องของเรา ได้ให้กรมไปเจาะน้ำบาดาลให้พี่น้องประชาชนของเราจะได้มีน้ำประปาได้มีน้ำใช้นะครับ
อันนี้ได้ทราบกับทางพรรคไหมคะว่าเขานัดกันวันที่22นี่เรามาจากนครพนมเลยใช่ไหมคะ
หากทราบครับเพราะจะมีแจ้งในกลุ่มไลน์
อ๋อ
เพราะว่าพรุ่งนี้ 9:30 น.ก็ประชุมที่โรงแรม SC Park ที่จะให้ทุกคนแสดงความคิดเห็น
อื
เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของเราได้อย่างรวดเร็ว
ม